แปลว่า F
ว่า F
แต่
ได้ได้ F
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
No มา
อะไรอยู่เดี๋ยวเธอ
เพราะเมื่อกี้พี่เล่นเป็นแฟนเบนมาแล้วรอบหนึ่ง
เอาเลย เอาละ
พี่
แต่จีบนะอารมณ์จีบน่ารักหวานหวานนะไม่ได้ไม่ได้ดราม่าไม่ได้
เป็นมา ต้องทำยังไงก็ได้
แล้วเมื่อกี้ต้อง
ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ออกแต่ถ้าพี่เดินกลับไปนั่งนู่นแปล
เอ้ย อ๋อ
เบาๆจีบน่ารักแบบ
ว่า ได้เกรด
โอเค
ตก
เออ sweet อะมีความ sweet sweet มาก
โอเค
หวานมาก
จะไม่ช่วย Tayme ว่าพี่ถือว่า Tayme มีพื้นฐานมาอยู่แล้วต้องทำให้พี่อยู่ตรงนี้ให้ได้นะ
เออ
โอเคแต่คือคือพี่เอ่อคุณโดนัทจะมองเทนหรือว่าเทนต้องต้องพยายามแบบให้
I don't know. It's up to you, man.
That's your problem.
เอ่อ
It's not my problem. It's just your partner.
โอเค โอเค
เอาเลย ไม่เอาไม่ไม่ไม่มาหลับตาตรงนี้นะ
โอเค
รีแลกซ์ ทำเองนะ
เพลย์บอยจีบสาวอะแต่เพลย์บอยน่ารักนะ
มองอะไรอ่ะ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินถิ่นใดนะใจโอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอ
ต่อเนื่อง
บริหารเสน่ห์หน่อยใช้เสน่ห์หน่อย
วอนโปรดตัดใจรักได้
โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอเฝ้าครวญหา
โอ
โอ้ใจ
้ใจ
นะ
นะเออใหญ่
ใหญ่ลำบาก
ละเมอ
ถึงเธอร่ำไป
ถึงเธอรำไป
เมื่อดวงใจมีรัก
ลองไป
มอบแต่ใครสักคน
ให้พี่เริ่มเชื่อละพี่เชื่อละ
หมดทุกห้องหัวใจ
คราวนี้ให้สาวๆทุกคนในห้องรู้สึก
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
ต่อเนื่อง
ต่อให้ไม่มี
ต่อ
ฉันจะ
ช่วงที่ร้อง
เนื่อง
ยอมมอบกายพักพิง
อารมณ์ต้องโปรยเสน่ห์ไปเรื่อยๆ
แอบแนบอิงนิรันดร์
ทำให้ทั้งสาวทั้งหนุ่มในห้องหลงรักให้ได้
ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแอบแนบอิงนิรันดร์
inner แข็งแรงแค่นั้นแหละ
จริง
soft ๆไม่ต้องไปแบบ inner อะไร
จริง ดี
ขอบคุณครับ
มากมาย
ปริม
มันน่ารักแบบง่ายๆ
ดีมาก นะ
พี่ดิ